สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้หลังเลิกงานพอมีเวลาสักนิดนึงก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดนะครับ ก็เลยอยากจะเอาต้นไม้อโกนิมาที่บ้านนะครับ มาแบ่งเพื่อนๆให้ได้รับชมกันสำหรับเย็นนี้นะครับ และวันนี้อโกนิมาที่บ้านผมนะครับ ก็ที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนี้เป็นอโกนิมาที่มีชื่อว่า 10 กะรัตกับ 20 กะรัตครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมนะครับต้นแรกที่ผมจะให้เพื่อนๆชมคือต้น 10 กะรัตครับ นี่คือต้น 10 กะรัตของผมนะครับ เพิ่งได้น้องมาครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นสวยไหมครับ 10 กะรัตนะครับ ลักษณะของน้องก็จะเป็นใบสีออกชมพูเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็ออกแดงนะครับ ลักษณะลำต้นก็คือตั้งตรงนะครับ ต้นนี้ผมได้มาจากซอยวัดพระเงินนะครับ ที่บางใหญ่นนทบุรีแถวบ้านผมนี่แหละครับ ครับผม ยังไม่ได้ขยายพันธุ์นะครับ สวยไหมครับ ชมพูเข้มกลางใบนะครับ แล้วก็จางลงเป็นพื้นสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มที่ขอบใบนะครับ ลักษณะลำต้นตั้งตรงนะครับ ก้านสีชมพูอ่อนมี1หลอดด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้ตั้งแม่ครับ สวยไหมครับ 20 กะรัตนะครับ ต้นนี้ครับ ราคาก็ยังพอสามารถที่จะจับต้องได้อยู่นะครับ แต่ถามว่าหายากไหมก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง เพราะว่าน้องเขาก็เป็นเหมือน rare item แหละครับ ยังไม่ค่อยมีเกลื่อนตลาดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่นักสะสมอโกนิมาผมคิดว่าหลายท่านก็คงมีแล้วนะครับ เผลอๆสวยกว่าต้นนี้ แต่ด้วยการที่ผมเพิ่งสมัครเล่นนะครับ ก็เลยเพิ่งเห็นต้นนี้มานะครับ แต่ก่อนหน้าที่ผมจะมี 10 กะรัตเนี่ย ผมมี 20 กะรัตก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูต้น 20 กะรัตที่บ้าน ที่ผมขยายพันธุ์นะครับ ได้2ยอดนะครับ เดี๋ยวดูต้นแรกก่อน นี่ครับ 20 กะรัต สวยไหมครับ ลายใบของเขาจะแบบว่าเยอะกว่า 10 กะรัตมากเลยนะ แต่ถ้าเราเลี้ยงดีๆเนี่ยคือใบเขาจะแดงและเป็นลายแบบลายสวยมากนะครับ เหตุผลที่ใบล่าสุดของเขาเล็กก็เพราะว่าน้องมีดอกครับ ใบแรกก็เลยจะเล็กนะครับ เดี๋ยวพอเขาดอกเขาหายปุ๊บเนี่ยหลอดใหม่เข้ามาเขาก็จะใหญ่เหมือนใบเนี่ยครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ 20 กะรัตผมมีอยู่2ต้นนะครับนี่ครับ อันนี้ไซส์เล็กหน่อย ยกยอดมาครับ ยกยอดแล้วก็ชำ 45 วัน สวยไหมครับ เดี๋ยวผมให้ อันนี้ 10 กะรัตนะครับ ดูอีกที อันนี้ 20 กะรัตครับ ถ้าถามว่า 2 ต้นนี้ต้นไหนสวยกว่ากัน ก็คือไม่ใช่ว่า 20 กะรัตจะสวยกว่าเสมอไป หรือ 10 กะรัตสวยกว่าเสมอไป ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบแนวไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นผมก็คือผมก็ชอบหมดทั้ง2ต้นนะครับ เพราะว่า 10 กะรัตหาว่ายากแล้วนะครับ 20 กะรัตหายากกว่าครับ แล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะครับ 30 กะรัตยังไม่มีครับ ไม่ต้องไปเดินหานะครับ ยังไม่มี ตอนนี้มีอยู่แค่ 20 กะรัตก่อน แต่อนาคตไม่แน่นะครับ นักพัฒนาสายพันธุ์ของประเทศไทยแล้วเนี่ยพัฒนาเก่งครับ บีดต้นไม้ออกมาเก่ง อนาคตอันใกล้อาจจะมี 30 กะรัต 40 กะรัตก็ว่าได้นะครับ นักสะสมเราก็ต้องคอยจับตาดูไว้ครับ แต่สำหรับผมมีแล้วครับ 10 กะรัตกับ 20 กะรัต เดี๋ยวผมให้ชม 10 กะรัตอีกที แล้วก็อันนี้ 20 กะรัตครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเลี้ยงอโกนิมานะครับ น้องเลี้ยงไม่ยากครับ ถ้าอยากให้สีเปิดดีๆ ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของการเลี้ยงด้วยนะครับ ต้องมีอากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็ มีเขาเรียกอะไรอะ สแลนกรองแสงที่จะสามารถที่จะให้น้องได้ ให้น้องได้ รับแสงสังเคราะห์ อาหารได้ดีอะครับ น้องก็จะเปิดสีออกมาเป็นสีแดงแชดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นลายสวยมากเลยนะครับ ครับ และสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะเอาต้นอโกนิมาสายพันธุ์ใหม่มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แบ่งๆกันชมนะครับ หลังเลิกงานหรือว่าวันหยุด สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ